วันนี้เรามีแหล่งข้อมูลที่พาดหัวได้เอ่อดึงดูดความสนใจมากๆ มาเจาะลึกกันค่ะ คือทำนายว่าระบอบการปกครองที่ดูเหมือนจะมั่นคงในกัมพูชาเนี่ยกำลังจะล่มสลายในอีกไม่นานนี้แล้ว
โอ้โห พาดหัวแรงมากนะครับนั่น
ใช่ค่ะ ซึ่งเขาไม่ได้พูดลอยๆนะคะ แต่ชี้ให้เห็นสัญญาณหลายอย่างเลย ตั้งแต่กลุ่มทุนใหญ่ที่กำลังถอนตัว ไปจนถึงสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นท่อนน้ำเลี้ยงที่กำลังถูกทำลาย วันนี้เราเลยจะมาลองแกะรอยกันดูค่ะว่า เขามีเหตุผลอะไรถึงได้สรุปออกมาแรงขนาดนี้
เป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากครับ เพราะมุมมองของบทวิเคราะห์ชิ้นนี้เนี่ย คือมันไม่ได้มองแค่เรื่องตัวเลขเศรษฐกิจตกต่ำธรรมดานะครับ แต่มันเจาะลึกไปถึงโครงสร้างอำนาจทั้งหมดของประเทศเลย
อืม
สิ่งที่เขากำลังพูดถึงคือโดมิโนที่กำลังจะล้มเป็นทอดๆ ซึ่งถ้ามันเป็นเรื่องจริงนะ ผลกระทบมันจะไม่ได้หยุดอยู่แค่ในกัมพูชาแน่นอน เราจะมาดูกันครับว่าจุดเปราะบางที่บทวิเคราะห์นี้ชี้ให้เห็นคืออะไร และตรรกะที่เขาวางไว้ว่ามันจะส่งผลเป็นลูกโซ่เนี่ย มันสมเหตุสมผลแค่ไหน
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดที่น่าตื่นเต้นที่สุดที่บทวิเคราะห์นี้ยกขึ้นมาเป็นประเด็นแรกเลย คือสิ่งที่เรียกว่า อาการล้มเหลวจากภายใน
ครับ
หรือถ้าจะให้เห็นภาพก็คือ คนในกำลังสละเรือ เขาเริ่มจากเหตุการณ์ในวันที่ หนึ่ง ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ มีแอปพลิเคชันตัวหนึ่งชื่อฮุยวันเพที่แหล่งข้อมูลระบุว่าเป็นเหมือนกระเป๋าเงินดิจิตอลของกลุ่มทุนสีเทาในกัมพูชา
อือหือ
จู่ๆก็ประกาศปิดตัวแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยเลยทำให้คนถอนเงินออกมาไม่ได้ แต่เออ ดิฉันอาจจะยังไม่ค่อยเห็นภาพเท่าไหร่ค่ะว่า แค่แอปการเงินแอปเดียวล่ม จะส่งผลกระทบเป็นวงกว้างได้ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ก็ตอนแรกก็อาจจะดูเป็นอย่างนั้นครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือบทวิเคราะห์นี้ มองว่านี่ไม่ใช่แค่แอปเดียวล่มนะ แต่มันเป็นยอดของภูเขาน้ำแข็ง เป็นเหมือนสัญญาณเตือนภัยที่ดังที่สุดว่า ระบบการเงินของกลุ่มทุนพวกนี้กำลังขาดสภาพคล่องอย่างหนักเลย
ทุนสีเทาที่ว่านี่คือ
ก็คือกิจการที่แบบก้ำกึ่งระหว่างถูกกฎหมายกับผิดกฎหมายนะครับ ซึ่งเป็นแหล่งเงินทุนนอกระบบที่สำคัญมากๆในกัมพูชา การที่แอปนี้ล้มมันจึงไม่ใช่แค่เรื่องทางเทคนิค แต่มันคือสัญญาณว่าเงินสดในระบบมันหายไปแล้ว
อ๋อ
และที่สำคัญคือมันไม่ได้เกิดขึ้นอย่างโดดเดี่ยวครับ
นั่นสิคะ เพราะข้อมูลชิ้นต่อมาที่บทวิเคราะห์นี้เอามาเชื่อมโยงกันนี่รุนแรงกว่าเยอะเลย คือกรณีของ Prince Group ซึ่งเป็นกลุ่มทุนขนาดใหญ่มาก ของบุคคลที่ถูกระบุว่าเป็นคนสนิทของผู้นำกัมพูชา
ครับ กลุ่มนี้ใหญ่จริง
ถูกทางการสหรัฐยึดทรัพย์สินที่เป็นคริปโตเคอเรนซีไปมูลค่ามหาศาล โห สิบห้าพันล้านดอลลาร์
สิบห้าพัน ล้าน
นี่มันตัวเลขที่มหาศาลมากนะคะ เกือบครึ่งหนึ่งของ จี ดี พี กัมพูชาเลย
ครับ ซึ่งต้องบอกว่าตัวเลข หมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ ที่บทวิเคราะห์นี้อ้างถึงนี่เป็นตัวเลขที่สูงมากนะครับ สูงจนน่าจะต้องตรวจสอบที่มากันเลยทีเดียว แต่ถ้าเราลองเอ่อเล่นตามเกมของเขาไปก่อน สมมุติว่ามันเป็นเรื่องจริง
ค่ะ
ผลกระทบที่บทวิเคราะห์นี้วิเคราะห์ต่อมาก็สมเหตุสมผลมากครับ เพราะมันไม่ใช่แค่ภาวะเงินสดขาดมือ แต่มันคือการทุบไปที่หัวใจของระบบอุปถัมภ์ที่เป็นรากฐานของอำนาจในระบอบนี้มาตลอดหลายสิบปีเลย
ระบบอุปถัมภ์
ใช่ครับ เมื่อไม่มีเงินไปจ่ายเป็นเบี้ยเลี้ยงพิเศษให้กองทัพ หรือผลประโยชน์ให้ข้าราชการ ความภักดีมันก็ย่อมสั่นคลอนเป็นธรรมดาสิครับ
แล้วมันก็ไปสอดคล้องกับข่าวลือที่บทวิเคราะห์นี้อ้างว่ามาจากวงในในพนมเปญที่บอกว่าตอนนี้บรรดาชนชั้นนำกับคนในตระกูลฮุนเอง เริ่มทยอยขนทรัพย์สินแล้วก็ส่งครอบครัวออกไปต่างประเทศกันแล้ว
อือฮึ
ตีความอาการนี้ได้เห็นภาพมากค่ะ เขาเปรียบเหมือนกัปตันที่รู้ว่าเรือกำลังจะจม เลยรีบหาทางหนีทีไล่ก่อนใครเพื่อน
ถูกต้องครับ แล้วพอชนชั้นนำที่เป็นคนคุมเงินของประเทศ เริ่มหนีผลกระทบลูกโซ่ที่ตามมาก็จะตกอยู่กับประชาชนตาดำๆอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย บทวิเคราะห์คาดการไว้น่ากลัวมากครับ คือต้องเข้าใจก่อนว่าเศรษฐกิจกัมพูชาเนี่ย
ค่ะ
เขาใช้เงินดอลลาร์สหรัฐเป็นสกุลเงินหลักในชีวิตประจำวันเลยนะ
อ๋อใช่ใช่ค่ะ
พอคนรวยหอบเงินดอลลาร์หนีออกนอกประเทศไปหมด สิ่งที่เหลืออยู่ในระบบก็คือเงินเรียลซึ่ง
ก็จะกลายเป็นแทบจะไร้ค่าทันที
ใช่เลยครับ ค่าเงินจะเฟ้ออย่างรุนแรงมาก
แปลว่าข้าวของจะแพงขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยสิคะ
ใช่ครับ บทวิเคราะห์ทำนายว่าสินค้าอุปโภคบริโภคที่ส่วนใหญ่นำเข้ามาจากไทย ราคาจะพุ่งขึ้นไป สองถึงสาม เท่าในเวลาอันสั้น พอคนไม่มีเงินซื้อข้าวกิน ความไม่พอใจของประชาชนก็จะปะทุขึ้น
อืม
และอาจจะลุกลามไปสู่การจลาจลเพื่อแย่งชิงอาหารได้เลย ซึ่งภาพที่ชัดเจนมากที่บทวิเคราะห์ยกมาคือ ตึกระฟากับคาสิโนร้างในเมืองสีหนุวิล
อ๋อ ที่เคยบูมมาก
ครับที่เคยสร้างอย่างหรูหราด้วยเงินทุนสีเทาพวกนี้ ตอนนี้มันกลายเป็นอนุสาวรีย์ของความล่มสลายไปแล้ว
โครงสร้างเศรษฐกิจของกัมพูชาเอง ที่เขาบอกว่ามันเปราะบางมาก เพราะผูกติดกับไทยแบบแยกไม่ออก ในโมเดลที่เรียกว่า Thailand Plus One
ครับ ในบทวิเคราะห์อธิบายโมเดลนี้ไว้ค่อนข้างชัดเจนเลย มันคือแนวคิดที่นักลงทุนต่างชาติ โดยเฉพาะจากญี่ปุ่นหรือเกาหลีใต้ จะตั้งฐานการผลิตหลักที่มีเทคโนโลยีซับซ้อนไว้ในประเทศไทย
อือฮึ
แล้วก็ขยายการลงทุนบวกหนึ่งไปที่กัมพูชาสำหรับงานง่ายๆ ที่ไม่ต้องใช้ทักษะสูง อย่างเช่น การประกอบชิ้นส่วนเล็กๆน้อยๆเพื่อใช้ประโยชน์จากค่าแรงที่ถูกกว่า
พูดง่ายๆก็คือเศรษฐกิจภาคการผลิตของกัมพูชาเป็นเหมือนส่วนต่อขยายของเศรษฐกิจไทย
ถูกต้องครับ ถ้าไม่มีไทยเป็นฐานหลักให้ โมเดลนี้ก็เกิดขึ้นไม่ได้
ซึ่งพอฟังดูก็เหมือนจะ win-win ทั้งสองฝ่ายนะคะ แต่บทวิเคราะห์นี้ชี้ให้เห็นว่าตอนนี้โมเดลนี้กำลังพังทลายลงแล้ว เขาให้ตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมมากคือโรงงานญี่ปุ่นอย่างยาซากิที่ผลิตสายไฟในรถยนต์
ใช่ใช่ใช่ยาสกิหรือเดนโซที่ผลิตชิ้นส่วนรถยนต์
ใช่เลยค่ะ ซึ่งเคยไปตั้งฐานใหญ่โตในกัมพูชา ตอนนี้กำลังทยอยย้ายฐานกลับมาที่ไทย หรือไม่ก็ย้ายเป็นเวียดนามแทนเลย
แล้วอะไรคือฝั่งเส้นสุดท้ายที่ทำให้โมเดลนี้ไปต่อไม่ไหวนะครับ ตามบทวิเคราะห์นี้
คำตอบสั้นๆเลยค่ะ คือต้นทุน
ต้นทุน
บทวิเคราะห์นี้ชี้ไปที่การที่ไทยเพิ่มความเข้มงวดในการผ่านแดน ซึ่งทำให้ต้นทุนการขนส่งชิ้นส่วนข้ามไปข้ามมาระหว่างไทยกับกัมพูชาแพงขึ้นมหาศาล
โอ้โห
บางที ห้าถึงสิบ เท่าตัวเลยทีเดียว พอเป็นแบบนี้ความได้เปรียบเรื่องค่าแรงถูกในกัมพูชาก็หมดความหมายไปเลยค่ะ นักลงทุนก็เลยเลือกที่จะกลับมาผลิตในไทยที่เดียวดีกว่า
อืม
มีคำเปรียบเทียบในบทวิเคราะห์ที่ดิฉันว่ามันเจ็บแต่จริงมาก เขาบอกว่าลมหายใจทางเศรษฐกิจของกัมพูชา จมูกมันอยู่ที่กรุงเทพไม่ใช่พนมเปญ
เป็นคำเปรียบเทียบที่เห็นภาพแล้วก็ค่อนข้างจะรุนแรงเลยนะครับ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริง ผลกระทบมันก็คงไม่ได้หยุดอยู่แค่โรงงานไม่กี่แห่งที่ปิดตัวไปแน่ๆ แหล่งข้อมูลได้อธิบายผลกระทบลูกโซ่ในเรื่องนี้ว่าอย่างไรบ้างครับ
มันลุกลามไปไกลกว่านั้นเยอะเลยค่ะ ในบทวิเคราะห์มองว่านี่คือจุดเริ่มต้นของปรากฏการณ์ brain drain
Brain drain
ใช่ค่ะ brain drain ครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์กัมพูชาเลย คือพอโรงงานใหญ่ ๆ ปิดตัวเศรษฐกิจชะงักงัน คนหนุ่มสาวที่มีการศึกษา มีทักษะ พูดภาษาอังกฤษได้ เริ่มมองไม่เห็นอนาคตในประเทศตัวเองแล้ว
ครับ
พวกเขาเลยเริ่มหาทางอพยพมาหางานดีๆในไทย หรือไม่ก็หาทางไปประเทศที่ สาม เพื่อสร้างชีวิตใหม่
ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ เพราะบทวิเคราะห์ชี้ว่านี่คือความเสียหายที่ร้ายแรงที่สุดในระยะยาวเลยนะ
อืม
การสูญเสียเงินทุนหรือโรงงานมันยังพอสร้างกลับมาใหม่ได้ แต่การสูญเสียทรัพยากรมนุษย์ โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ที่เป็นกำลังสำคัญของชาติไปเนี่ย มันมันประเมินค่าความเสียหายได้ยากมาก
จริงค่ะ
ในบทวิเคราะห์ใช้คำว่า ประเทศที่ไม่มีคนรุ่นใหม่มาช่วยขับเคลื่อน คือประเทศที่ตายทั้งเป็น
โห
มันคือการสูญเสียรากฐานทั้งหมดที่จะใช้พัฒนาประเทศในอนาคตไปเลย
น่าคิดนะคะ เพราะการสูญเสียโรงงานนี่ยังสร้างใหม่ได้ แต่การสูญเสียคนเก่งๆ ไปทั้งเจเนอเรชันนี่มันเป็นความเสียหายระยะยาวที่ประเมินค่าไม่ได้เลยจริงๆ และพอภาพมันมาถึงจุดที่คนเก่งๆหนีออกจากประเทศ ทุนต่างชาติก็ถอนตัว แถมท่อน้ำเลี้ยงหลักก็โดนตัดขาด
เขาทำนายว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ครับ
เข้าสู่ฉากทัศน์ที่เรียกว่า สงครามกลางเมืองและยุคขุนศึกค่ะ
โอ้โห
ตั้งคำถามง่ายๆเลยว่า ถ้าวันหนึ่งรัฐบาลกลางในพนมเปญไม่มีเงินจ่ายเงินเดือนให้ทหารทั่วประเทศ อะไรจะเกิดขึ้น
คำตอบตามตรรกะนี้ก็คือ กองทัพก็จะเริ่มแตกแยกครับ ผู้บัญชาการกองกำลังตามแนวชายแดนต่างๆ ที่เคยมีอำนาจอยู่แล้ว ก็จะเริ่มตั้งตนเป็นใหญ่ หรือที่เรียกว่าขุนศึกนั่นแหละครับ
อือฮึ
พวกเขาจำเป็นต้องหาเงินมาเลี้ยงดูกำลังพลของตัวเอง เพราะจะหวังพึ่งเงินจากส่วนกลางไม่ได้อีกต่อไป ประเทศก็จะเริ่มแตกออกเป็นส่วน
ใช่เลยค่ะ เขาอธิบายให้เห็นภาพเลยว่า เช่น แม่ทัพภาคตะวันตกที่คุมชายแดนติดกับไทย ก็อาจจะเข้าควบคุมการค้าชายแดนทั้งหมดเพื่อเก็บผลประโยชน์เป็นของตัวเอง
ๆ ครับ
แม่ทัพภาคใต้ที่คุมท่าเรือน้ำลึก ก็อาจจะยึดท่าเรือไว้หาเงิน แต่ละคนก็จะดูแลแค่พื้นที่ของตัวเอง กฎหมายจากพนมเปญจะไม่มีความหมายต่อไป มันเหมือนแก้วที่ตกแตกเป็นเสี่ยงๆเลยค่ะ
แล้วภาพมันไม่ได้หยุดแค่ความวุ่นวายภายในประเทศนะครับ ตามบทวิเคราะห์นี้ พอมันเกิดสุญญากาศทางอำนาจขึ้นมาเมื่อไหร่ สิ่งที่จะตามมาทันทีก็คือการแทรกแซงของมหาอำนาจ
ใช่เลยค่ะ
ซึ่งในสถานการณ์แบบนี้เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงได้ยากมาก
ถูกต้องค่ะ บทวิเคราะห์นี้มองว่าจีน ซึ่งลงทุนไปมหาศาลในกัมพูชาทั้งที่ฐานทัพเรือเรียม และโครงการคลองฟูนัน
ครับ ลงทุนไปเยอะมาก
จะไม่ยอมปล่อยให้ผลประโยชน์ของตัวเองต้องสูญสลายไปกับความวุ่นวายแน่ ๆ มีความเป็นไปได้สูงที่จีนจะส่งกองกำลัง หรืออาจจะเป็นเอ่อบริษัทรักษาความปลอดภัยเอกชนเข้ามาควบคุมจุดยุทธศาสตร์สำคัญเหล่านี้ไว้โดยตรง
และแน่นอนว่าเมื่อจีนขยับสหรัฐอเมริกาก็คงไม่นั่งดูอยู่เฉยๆ ภูมิภาคนี้เลย บทวิเคราะห์มองว่าสหรัฐอาจจะเลือกให้การสนับสนุนกลุ่มต่อต้านรัฐบาล เพื่อบีบให้ระบบล้มเร็วขึ้น ซึ่งท้ายที่สุดแล้ว ภาพที่เลวร้ายที่สุดก็คือ กัมพูชาจะกลายเป็นสมรภูมิของสงครามตัวแทน
Proxy War
ใช่ครับ Proxy War ระหว่างจีนกับสหรัฐ โดยมีชีวิตของคนกัมพูชาเป็นเดิมพัน
เป็นภาพอนาคตที่ฟังแล้วน่ากังวลแทนเพื่อนบ้านเราจริง ๆ ค่ะ ท่ามกลางภาพที่ดูวุ่นวายทั้งหมดนี้ มีมุมหนึ่งที่บทวิเคราะห์นี้ปิดท้ายไว้น่าสนใจมาก คือการหันกลับมามองที่ประเทศไทยค่ะ
เขามองสถานการณ์ของไทยในภาพนี้อย่างไรบ้างครับ
มุมมองของบทวิเคราะห์นี้คือ สถานการณ์ของไทยนั้นตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงค่ะ
อ๋อ
ในขณะที่ไฟกำลังลุกไหม้ในประเทศเพื่อนบ้าน มองว่าไทยกลับกลายเป็นเหมือนป้อมปราการที่แข็งแกร่ง หรือเป็น safe haven ในภูมิภาค
อืม
เขาชี้ว่านักลงทุนทั่วโลกมองเห็นภาพนี้ชัดเจน และนั่นคือเหตุผลที่เงินทุนยังคงไหลเข้าประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง เพราะไม่ว่าการเมืองภายในเราจะเป็นอย่างไร แต่ในภาพรวมโครงสร้างทางเศรษฐกิจ และระบบการเงินของเรายังคงมีเสถียรภาพสูงมากเมื่อเทียบกับเพื่อนบ้าน
ซึ่งก็เท่ากับว่าในมุมมองของบทวิเคราะห์ชิ้นนี้ วิกฤตการณ์ที่เขาทายไว้จะเกิดในกัมพูชา มันยิ่งตอกย้ำบทบาทของไทยในฐานะพี่ใหญ่ตัวจริงของภูมิภาคนี้ ที่มีความสำคัญและเป็นที่พึ่งพิงทางเศรษฐกิจให้กับประเทศอื่น
ใช่ค่ะ ซึ่งก็เป็นมุมมองที่ค่อนข้างจะเชิดชูไทยพอสมควรเลยนะคะ ตามบทวิเคราะห์ชิ้นนี้ เอาล่ะค่ะ ถ้าให้เราลองรวบยอดความคิดทั้งหมดจากบทวิเคราะห์ที่เราคุยกันมาวันนี้ ภาพการล่มสลายที่เขาว่าไว้ มันมีลำดับขั้นตอนของมันอยู่ เริ่มจากจุดแรกคือ คนในหนี
ครับ ซึ่งเป็นสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดว่า ชนชั้นนำที่อยู่ใกล้อำนาจที่สุด มองเห็นแล้วว่าสถานการณ์มันอาจจะกู้ไม่กลับแล้ว
อืม เลยต้องรีบเอาตัวรอดก่อน
ใช่ครับ
ซึ่งการกระทำนี้มันก็ไปซ้ำเติมให้สถานการณ์แย่ลงไปอีก และมันก็เชื่อมโยงโดยตรงกับสาเหตุข้อที่ สอง คือ ทุนเทาพัง การล่มของหวยวานเพ หรือการที่ Prince Group โดนอายัดทรัพย์สิน มันคือการไปตัดท่อน้ำเลี้ยงหลักที่ค้ำจุนระบบอุปถัมภ์ของระบอบนี้
พอไม่มีเงินทุกอย่างก็เริ่มรวน
ซึ่งก็นำไปสู่จุดที่ สาม คือ Thailand Plus One จบ
ใช่ครับ พอเศรษฐกิจจริงอย่างโรงงานจากญี่ปุ่น เกาหลีใต้ เริ่มย้ายออก เพราะโมเดลเศรษฐกิจที่พึ่งพาไทยมันไปต่อไม่ได้แล้ว มันก็ยิ่งซ้ำเติมให้คนรุ่นใหม่หมดหวัง และเกิดภาวะสมองไหล จนอาจนำไปสู่ภาพสุดท้ายที่น่ากลัวที่สุดคือ ความเสี่ยงสงครามตัวแทน
เมื่อรัฐบาลกลางอ่อนแอ ไม่มีเงินจ่ายให้ทหาร อำนาจก็จะกระจัดกระจายไปอยู่กับขุนศึกตามชายแดน
และอาจจะเปิดช่องให้มหาอำนาจเข้ามาแทรกแซงจนบานปลายเป็นสงครามตัวแทน
ซึ่งบทสรุปสุดท้ายที่บทวิเคราะห์นี้ทิ้งไว้ก็คือบทเรียนที่ว่า ระบอบที่สร้างบนพื้นฐานที่ไม่ถูกต้อง หรือพึ่งพิงแหล่งเงินทุนสีเทาเป็นหลัก
สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ยั่งยืนเหมือนปราสาททรายครับ
ค่ะ
ครับ จะเห็นได้ว่าบทวิเคราะห์นี้วาดภาพการล่มสลายที่ดูเป็นเหตุเป็นผล และเชื่อมโยงกันเป็นทอดๆเลยนะครับ โดยมีสาเหตุหลักมาจากโครงสร้างอำนาจและเศรษฐกิจที่เปราะบาง และพึ่งพิงปัจจัยภายนอกที่ควบคุมไม่ได้มากจนเกินไป
อือฮึ
คำถามที่น่าสนใจและอยากจะทิ้งท้ายให้ไปขบคิดกันต่อก็คือ ไม่ว่าการวิเคราะห์นี้จะเกิดขึ้นจริง และมั่นยำแค่ไหนก็ตาม บทเรียนสำคัญที่เราอาจเรียนรู้ได้จากมุมมองนี้ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนระหว่างเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ ความโปร่งใสของแหล่งทุน และความมั่นคงของอำนาจรัฐคืออะไร
ค่ะ
และภาพสะท้อนจากกรณีศึกษานี้ มันบอกอะไรกับประเทศอื่น ๆ ในภูมิภาคที่อาจจะมีโครงสร้างบางอย่างคล้าย ๆ กันได้บ้างครับ
ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับหัวข้อข่าวในวันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังจนจบคลิป แล้วพบกับพวกเราใหม่ในหัวข้อข่าวถัดไปกับช่องนาทีรู้ข่าวสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ